นะ ก็จะไปอุดรไปเวียงจันทน์นะครับ อุดรเวียงจันทน์ นะ แต่เราไม่ไปเราจะไปกินข้าว ไป จะไปหากินข้าวนะครับ แถวๆที่พักนี่แหละ แถวๆหน้าด่านนี่แหละครับ หากินข้าวพักผ่อนน้อยๆหนึ่งแต่ยังกินก็กินไปแล้ว กินอาหารริมทางนี่แหละ มียังกินก็กินไป อยากยังก็กินไม่อยากก็บ่กินละนะครับ อ่า เก็บภาพพอได้ บรรยากาศหน้าด่านมาให้ดู นะฮะ โอ้เขาก็ เงินหมู นวด นะครับ ก็เข้าตัวเมืองหนองคายนะครับตรงนี้ ก็คงจะไม่พ้นตรงนี้นะที่กินข้าวนี่นะ มันได้แต่ตรงนี้แหละเคยกินนะ เนี่ย เอาตรงนี้แหละนะ ข้าวมันไก่ก็มี นะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระข้าวมันไก่รสเด็ดเตี๋ยวเนื้อน้ำตกน้ำใสน้ำดำมีหมดนะครับบะหมี่เกี๊ยวก็มี นะครับ เอาตรงเอาตรงนี้เนาะ อ่ะมา อืม อ่ะนั่งตรงนี้ละ อ่ะเดินเล่นก่อนนะครับ เดินเล่นก่อนเดินเล่นก่อน เซนโตซ่านะเคยเข้ามาพักตรงนี้นะก็เซนโตซ่าอย่างนี้ครับ ก็สะดวกสบายเซนโตซ่านะ
แต่ว่าก็คือ ใจตูที่จะ
ตรงนี้ก็เป็นร้านแจ่วฮ้อน ปิ้งย่างโคขุนนะครับ ตรงนี้นะ นะ แจ่วฮ้อนก๋วยเตี๋ยวก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสุกี้กวางตุ้งก็มีนะครับ ตรงนี้ นะ นะตรงนี้ก็จะมี เตี๋ยวเนื้อตุ๋น สุกี้กวางตุ้งนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ ให้กินให้อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแจ่วฮ้อนปิ้งโคขุนนะ เดินเล่นครับเดินเล่น ขับรถมาทั้งวัน ก็ยืดเส้นยืดสายหน่อย วันพรุ่งนี้ตอนเช้าๆตีสามก็จะ วิ่งนะก็ก็คงตื่น ก็คงตื่นประมาณตีสองนะฮะ ตื่นตีสองแต่งตัวเรียบร้อยก็ลงไปร่วมกิจกรรม วันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ อ่าเดินเล่นดีไหมนี่ ฮะ เออได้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  เออได้ได้ได้เอาเอา อืม เดินเล่นเดินเล่นโอ้ย ขับรถกับว่าบ่เมื่อยครับเมื่อยเติบอยู่ดิ ขับรถก็เมื่อยเติบอยู่เห็นว่าก็ได้ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่วานนี้แต่เมื่อนี้เป็นสองมือต่อกัน ยาวเลยนะครับ ยาวเลยก็ว่าเก็บทิ้งพอสมควรนะครับ นะวันนี้ไส้กรอก ไส้กรอกหนองคาย เจ๊เจ๊อะไร คุณเชียงนะครับ อ่าฮะ อืม อันนี้ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ ก็มี ถ้าเวเวนล่าก็เคยมาพักนะครับตรงนี้ ตอนนี้พวกเราเคยมากินข้าวที่นี่นะครับ เนี่ยเคยมากินข้าวไปเที่ยวข้ามข้ามฝั่งก็มาตรงนี้แหละ ไปกินข้าวอะไรกันก็มากินข้าวตรงนี้ค่อยค่อยเดินทางต่อนะครับ คือทราเวล่า นะครับเคยมานะข้าวขาหมูข้าวมันไก่มี นะครับ ข้าวขาหมูข้าวมันไก่มีให้ นะ เป็นอาหารข้าวเปล่าเจ็ดสิบบาทนะครับ อืม อ่ะเดินเดินเดิน เดินต่อเดินต่อ อืม ก็มาบ่อยครับมาบ่อยหนองคายมาบ่อยมากเลย มาเที่ยวมาเล่นมาธุระ ถือว่าบ่อยครับหนองคาย ถึงเขาถือว่ามาบ่อยมากเลยตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาก็มา สมัยสอบบรรจุก็มา ทำงานราชการแล้วก็มานะครับ เกษียณแล้วก็มา ไปบ่อยมาบ่อยมากเลยนะครับ หนองคายเป็นเมืองหน้าด่าน อ๋อมันเป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าราคาสวยๆเลยนะครับ โอ้มันหลายแถวนี้ โอ้ตัวละร้อยร้อยห้าสิบนะครับ เสื้อผ้าราคาสวยๆทั้งนั้นเลย อืม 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 อ๋อมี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  ไปไปไป เดินดุมดุม อ๋อเป็น market นะ ก็เป็นร้าน ไฟเตอร์มาร์เก็ตนะครับ ไฟเตอร์มาร์เก็ต อืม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  ภาคฝั่งทางนั้นก็จะเป็นตลาดนะครับตลาดนัดตลาดสดตอนตลาดแรงนะครับ มีอาหารขายนะครับ มีอาหารขายมีแนวกินให้กินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านปลาเนียนอบโอ่งนะครับเป็นอาหาร นะ โอ้เป็นอาหารนะครับตรงนี้ นะ อาหารส้มตำอาหารข้าวเหนียวก็มีนะครับ ให้เราได้กิน โอเคนะครับตรงนี้นะ แต่ก็จะมองไปที่ข้ามฝั่งตรงนั้นนะครับที่ตลาดนัดทางนั้น ข้ามทางรถไฟนะครับ ไปวะ ไป จะเดินไป ที่ตลาดนะครับ ตลาดรถไฟ ตลาดรถไฟ นั่นก็จะเป็นรถไฟนะครับรถไฟ เราก็จะข้ามเรน เรนเวย์ไป อ๋อ รถไฟมาแล้วเอาพอดี พอดีจะได้เก็บภาพรถไฟนะครับ พอดีจะได้เก็บภาพรถไฟ นะ อ่า เออระวัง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 รถไฟรถไฟรถไฟนะครับ สัญญาณรถไฟก็มาแล้วนะครับ
ไปมันทานมาแต่เลยมันตั้งจับ
เตือนแล้วนะครับรถไฟมาแล้ว
ว่าสิมาแต่มันเหี่ยวมันใส่ไปไหน
สัญญาณเตือนว่ารถไฟมาแล้วนะครับก็จะมี แผงกั้นไม้กั้นห้ามจราจรผ่านนะครับอันตราย นะครับ
เปิดเปิด
ก็จะมาจากทางฝั่งลาวนั่นแหละครับ มาจากทางฝั่งลาวนั่นแหละครับจากเวียงจันทร์นะครับ ก็สามารถวิ่งผ่านเวียงจันทร์มาได้นะครับ มันหกได้หรอวะ ทางหกจนหน่อยหนึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลังรอ ไหนล่ะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับให้ธงไฟเขียวนะครับสัญญาณธงไฟเขียว
บิดนี้ปลาแหม่มมากเลยนะ
มาแล้วนะครับ
แต่ว่ามื่อนี้เราเก็บเร็ว ใช่อยู่เราเก็บเร็วเราเก็บไปธุระเรา
มาแล้วนะครับรถไฟจากมาวิ่งมาจากเวียงจันทร์นะครับ มาแล้วก็มาแล้วมาแล้ว วิ่งมาจากนครเวียงจันทร์นั่นแหละครับ เป็นรถขนสินค้านะครับขนสินค้านะครับ เป็นขนสินค้านะครับขนสินค้า ตู้คอนเทนเนอร์ ก็ตามด้วย ตู้ของผู้โดยสารอีกสองโบกี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ขบวนรถไฟนะครับอ่ะ ก็เปิดนะครับการจราจรก็ไปได้นะครับพี่น้อง นะครับ อ่า เปิดแผงก็จะมีการจราจรก็ไปได้นะครับพวกเราก็ยังจะรอ รอก่อนยังข้ามไม่ได้ว่ารถมันติดเราต้องรอข้ามถนนนะครับ ผมจะถาถ้าเกินว่าจะปลอมทางไปตลาดทั้งพุ่นก็เลยให้ รถไฟเพิ่นรถมันไปประมาณแต่ให้มันบ้างสักนิดนึงสิไปครับ สันมันสิเหยียบรถเพิ่น นะครับเนาะ พี่น้องทั้งฝั่งลาวกับมาหลายด้วยครับอ่านะครับนครหลวงเวียงจันทร์ นะครับนครเวียงจันทร์ก็มาหลายนะครับเนาะ อืม รถแน่นก็รถแน่นรถแน่นรถเยอะ นะครับ ก็เห็นป้ายเหลืองๆนะครับก็ ก็มาจากฝั่งลาวนะครับ ป้ายเหลืองๆนะครับ กำแพงนคร โอ้หลายครับครับรถมาแต่ฝั่งลาวหลายครับ สังเกตเห็นป้ายเหลืองๆสีแม่นแล้วครับมันป้ายเหลืองนะครับ ทะเบียนป้ายเหลืองๆมาจาก ฝั่งลาวนะครับเด้อ รถยังแน่นอยู่นะครับ รถยังแน่นอยู่นะครับเขาก็ยังข้ามไม่ได้ต้องต้องรอก่อน อันนี้ของอุดรหนองคายเนาะ อันนี้ก็มาจากฝั่งลาวนะครับกำแพงนครนะ หลายครับหลายหลาย สังเกตป้ายเหลืองๆนะครับเป็นของมาจากฝั่งลาวเลยครับรถ นะครับทะเบียนเหลืองๆนะครับนี่นะครับ นะ ทะเบียนเหลืองๆก็จะมา จากฝั่งลาว นะครับ อ่าอ่าอ่า อ่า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  รถตู้มาแล้วครับโอ้จะเลี้ยวแล้ว โอเค รถนี้มันรถอีหยังบัดท่านนี่ฮะนี่ ไฟฟ้าบอกโอ้ อ่าเริ่มว่างแล้วครับเริ่มว่างแล้ว เริ่มว่างแล้วเริ่มว่างแล้วก็จะขอ นะว่างแล้วว่างแล้วทีนี้ถนนว่างแล้ว ก็คือจะข้าม จะข้ามทางแล้ว นะครับ นะครับทางรถไฟนะครับ อ่ารอก่อน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอข้ามก่อนได้ ไปใส่บ้านนี่ มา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  อ่า ระวังนิดนึงระวังนิดนึง โอเค โอเค ขออนุญาตข้ามฝั่งนะครับ รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับผมไป เดินลอดตลาดกันครับมา ในตลาดมีอะไรกินบ้าง นี่ หลากหลายน่ากินนะครับตลาดข้างรถไฟ ข้างสถานีรถไฟไอ้รางรถไฟ นะครับ มาเดินชมตลาดกันหาเลาะกินกันนะครับ อันนี้ก็หมึกน้ำหมึกย่าง เออไก่ย่าง เป็นไส้หมู ย่างหมูย่างเอาอาหารเยอะแยะเลยนะครับน่ากินน้ำพริก กากหมู อือหือ อันนี้อะไรเนี่ย
ไฟจะช็อตไปเหยียบสายไฟอ่ะ
อือหือ เอามุมนี้คืออะไร มุมนี้เป็นยำนะครับยำห้าสิบบาทนะครับ เป็นอาหารยำสำเร็จรูปถุงละห้าสิบบาท นะครับ เป็นผักสดเป็นขนมข้าวต้ม ข้าวต้มเนี่ย นะฮะ อือ เป็นไก่นะครับเป็นไก่เป็นผักสด อันนี้ก็จะเป็นหมก เป็นข้าวต้มมัดนะข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดใส่ถั่วดำ นะครับคุณแม่เป็นขาย อืม อืมพอพอต้มพอ ไปอย่างเดียวพอ เออเออ อืมไป อืม ออมหมักหอยยี่สิบบาทเก้าบาท เก้าบาทโอ้ย แพนเค้กการ์ตูน อ๋อข้าวจีก็มี อืม เยอะแยะเลยอาหารการกินนะ จะกินนี่แล้วแรงนี่แล้วมันนี่ อืม ครับผมรอคุณยายก่อนนะครับ อืมไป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 หากินข้าวกินอะไรกันนะครับ อันนี้สำเร็จนะถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถุงละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหอยแครง ตรงนี้ก็เป็นเนื้อนะครับตลาดเนื้อ เนื้อวัวสดๆนะครับ ตอนนี้ตลาดตลาดข้างรางรถไฟนะครับหนองคาย ขนมก็มี ไข่ม้วนไข่ม้วนกล่องละ สองกล่องห้าสิบบาทนะครับอันนี้นะขนมนะ อืมอืม เดินเราตลาดสดหนองคายครับ ตลาดอยู่ข้างรางรถไฟหนองคายหนาด่านนะครับตลอดใกล้ๆกับด่าน ใกล้ๆกับด่านมิตรภาพไทยลาวนะครับ มีตลาดนัด ตลาดสดมากิน กินแลงกันนะครับ ผมก็สิเลาะเลาะหาเลาะนี่แหละกินแลงมานี่ เนาะ หากินเลาะนี่พวกนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าถุงเท้าถุงเกิบนะครับ ถุงเท้าถุงน่องถุงเกิบ อ๋อเกิบก็มีหลากหลาย ราคาถูกนะครับคู่ละแปดสิบบาทร้อยบาท มี มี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  อืม เป็นของใส่ของสอยกระเป๋าโอ้ยงามเลยครับ เป็นหมีกระเป๋าหมี กระเป๋าตุ๊กตานะครับ อันนี้ก็เสี่ยงเสี่ยงโชคนะครับ หลายล้านบาทโชคดีเข้าข้าง มันก็อยู่ใกล้ๆกับ รางรถไฟนะครับ ใกล้ๆกับรางรถไฟนะครับ นะ หัวรากนี้ก็มาแล้วนะครับ อันนี้มาแต่หัวรากนะครับ อันนี้เป็นหัวรากนะครับหัวราก ก็จะวิ่งมานะครับวิ่งไปเอาหัวรากไปเฉยๆนะครับ เป็นรอปทนะครับรอปทรถไฟไทย นะ เป็นหัวรากตรงนี้คือรถไฟของจังหวัดหนองคายมันก็เชื่อมต่อกับสปปลาวนั่นแหละครับ โอเคนะครับนะ โอเคนะครับ ตรงนี้ตรงสถานีรถไฟ รถไฟหัวรถไฟก็จะเขาเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อลาก เป็นตู้สินค้านะครับขนสินค้านะครับ ของรอฟท ของรอฟท นะครับเป็นตู้ขนสินค้านะครับ รถไฟไทยนะครับอันนี้เป็นถอยหลังห้องก้นนะครับ นะครับ อ่า ก็มาจากทางฝั่งพุ่นนะครับ อันนี้เป็นรถเป็นรถเปล่าอยู่นะครับเป็นรถเปล่าอยู่นะครับ มาเชื่อมต่อคือหัวลากนะครับหัวลากเนี่ยไปดันลากมานะครับ ตรงนี้หัวลากเพิ่นนะครับ ตรงนี้คือหัวลาก รปท โตนี่เป็นหัวลากนะครับหัวลาก รถไฟแลน นะครับเนาะ รถไฟไทยเก่าแก่มากนะครับเชื่อมต่อกับท่าน้ำแรงน้องอ่าสปป.ลาว นะครับเนาะ ที่นี่สถานีรถไฟ ตอนนี้รถไฟหนองคายนะครับหนองคาย มาหาซื้อกับข้าวก็เลยนั่งถ่ายืนถ่าครับ เราตลาดเลยนะครับขอไปหากินกับเขาอยู่ที่พักบ้านพักพุ่นละ นะครับเนาะ โอ้ยหาเล่นครับหาเล่นหาเที่ยวเล่นบ่มีหยังครับ เที่ยวเล่นไป ตามกันเยี่ยม ตามกันเยี่ยมคนขี่คานคนว่างงานนะครับ คนขี่คานคนว่างงานหาล่อเล่นไปสั่นละครับพี่น้องเอ้ย มา เอาคือสิได้เวลากินข้าวกินน้ำมาที่บ้านนี่ โอ้ข้าวจี้ก็หอมแต่บ้าน อยากกินข้าวจี้เด้ปะ อืม ตลาดนัดตลาดแรงหน้าไอ้ข้าง ตลาดรถไฟนะครับมันใกล้ๆกับสถานีรถไฟ ทางรถไฟนะครับเนาะ ไป แค่สิแล้วแค่สิพอแล้วที่ หมักนัดเออมันมีหมักนัดนะ เอาอยู่เอาอยู่ เอาพอแล้วไป เอาขนม ขนม เอาไป อ่าพอแล้ว อ่า ใส่กรอกหมูวุ้นเส้นปูใหญ่ตุ้ย ไปครับได้แล้วกินแล้วก็สิไม่หากินเขาเรียบัน หากินเขาผลละห้องพักห้องนอนผลละ เอาแห้งจังหน่อยกันบาดนี่เนาะ อ่าเอาแห้งจังหน่อยก่อนนะครับ โอ้ ค่อนข้างสิความทางลำบากเติบได้นี่ไหม ค่อนข้างจะข้ามทางลำบาก เติบอยู่ได้นี่ อ่าลาบก้อยต้มเป็ดต้มหมูต้มไก่มีครับลาบไก่มี เออหมักพร้าวก็มีนะครับหมักพร้าวก็มี หมักพร้าวจากราชบุรีนะ หมักพร้าวราชบุรี นะครับ อ่าอ่ามีมีสองข้างทางบรรยากาศนะครับเด้อ บรรยากาศยามแลง ถนนหน้าด่าน มิตรภาพไทยลาวหนองคายเวียงจันทน์นะครับเนาะ จะย่างรอบไปนี่แหละครับ ย่างรอบไปนี่แหละนะ โอเคโอเคโอเค บ่ฮู้ว่าเป็นยี่ห้ออีหยังนะครับ เพิ่นมาจากฝั่งลาวนะครับเนาะ เบิ่งยี่ห้อบ่เบิ่งบ่ออกนะครับเนาะ เพิ่นมาหาซื้อ ใส่จับจ่ายใช้ซื้อของ นะครับ พี่น้องจากฝั่งลาวเพิ่นมาเห็นนครหนองคายเฮานะครับเนาะ รถเป็นยี่ห้ออีหยังพวกนี้ครับพี่น้องทางฝั่งลาวบอกไงเด้อ นะครับ นี่ครับคันนี้ก็แม่นนะคันนี้มันก็ คือสังเกตเบิ่งคันตาป้าย คันตาทะเบียนเหลืองๆนี่ก็แม่นนะครับ มาจากฝั่งลาวนะครับกำแพงนคร กยศูนย์หกเก้าสามนี่นะครับเนาะ นะครับ โอ้อันนี้มันหมกหอยนะครับหอยหอย หอยแมงภู่หอยหอยแครงนะครับ น่ากินแรงนะครับ
ตลาดที่ในตลาดปลาหมึก
โอ้ตลาดนะครับ มันเพิ่นหนึ่งไว้ให้เฮาเด้
อันนี้สุกแล้ว
เพิ่นหนึ่งไว้พร้อมกินเลยนะครับอุ่นๆไว้แล้วนะครับเนาะ อ๋อ